สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ก่อนสิได้ทำพิธีลอยกระทงเนาะจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดพิธีขอขมาลาโทษแม่คงคานะคะ ก่อนที่จะมีการลอยกระทง ก็จะทำพิธีทางสงฆ์ แล้วก็เอากระทงมาวางเพื่อทำพิธี แล้วค่อยเอาไปปล่อย ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
อันนี้ที่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ท่าแม่น้ำมูล บ้านแดง ท่าแพงนะคะ ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ทุติยัมปิ
มากหน้าหลายตานะครับ อิ่มเนาะ คือสิมาครบทุกหลังคาเฮือนเนาะ ครบบ่ เฮือนใดบ่ได้มายกมือขึ้น
พระโพธิศพ พญายมราช นายนิรบาล และท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี เนื่องในวันนี้ลูกหลานชาวบ้านแดงพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาได้ประกอบพิธีโดยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาบรรพบุรุษทั้งหลายที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกแล้วนั้น มีบิดามารดาปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แม่ธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิศพ พญายมราช นายนิรบาล และท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อสุรกายและผีปีศาจทั้งหลาย ที่วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลในวันนี้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศส่วนกุศลไปให้นี้ หากท่านตกทุกข์ก็ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ หากถึงสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ อ่ะ ขึ้นนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัส
ถวายเลยเลยครับพี่น้อง
ไม่มีใครถ่ายรูปเลยเนาะ มีคนถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ บ่เป็นหยัง เอาตัวมันลุก
เสร็จสิ้นลุก ถวายแล้ว วางแล้วก็เอามือออกเด้อ เพิ่นสิกำคืนเด้ <laughs> เอา วางแล้วเรียบร้อย ลุกบาด นะครับ นะครับ เอาพร้อมกันเนี่ย ยังรอนะครับ ท่านหนึ่งกำลังเข้ามานะครับ ยังขาดอีกผู้หนึ่ง ผู้ใด ท่านใดเนาะบัด คุณพ่อทอง ผู้บ่ อันพันจโปะ คุณทรงศักดิ์ พันจโปะ นะครับ ท่านผู้ซอยลุงระวีไปไส บ่ได้ยินบ่ เอาเลยจังได๋ เอิ้นผู้ใดแทนก็บอกได้ตี มาควักปับปับคือเนี่ย เอาคุณแม่บุญเรือง ดาราจันทร์นะครับ ไปแทนนะครับ ไปแทน ไปแทน โอ้ย ลูกไปเข้าแล้วบ่ โอ้ มีแล้ว มีแล้ว มีเข้าไปแล้ว ลูกหลานเฮาเข้าแทน บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยัง เฝ้าแต่ต้นเงินนั่นแหละ ญาติก็พอ สาธุ นะครับ นี่ก็คือนะครับ ลูกหลานของคุณพ่อผองเนาะ นะครับ ที่เพิ่นมีน้ำใจนะครับ ในการถวายนะครับ หรือว่ามอบในส่วนของที่ดินนะครับ
ไปทิพยานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นะ ข้าพเจ้าจะนิพพานปัจจโยโหตุ ลูกจัดกระทงประสงค์จงใจนำมากราบไหว้พระแม่คงคา ขอเทวดาทรงฤทธิ์สิ่งสถิต